เล่าเรื่องหนูติดใจพี่รปภ.ค่ะ EP 0.4 ก่อนไปฟังขอให้พี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ในที่สุดวันนำเสนอผลงานก็มาถึงเร็วกว่าที่คิด ห้องประชุมใหญ่เต็มไปด้วยนักศึกษาแต่ละกลุ่มที่นั่งลุ้นระทึกรอคิวของกลุ่มตัวเอง บรรยากาศรอบห้องทั้งเครียด ทั้งตื่นเต้นและทั้งหาว บ้าง บางคนยังไม่ได้นอน เพราะปั่นงานจนดึกดื่น กลุ่มของไม้นั้นนั่งรวมกันด้านหลัง บอลทำท่ากุมท้อง โอ๊ย ฉันจะเป็นลมแล้ววอวอเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน กิฟต์มองค้อนใส่ นายไม่ใช่หิวใช่มะ ใช่ หิวด้วยเครียดด้วย บอลรีบพูดขึ้นทันทีปาล์มยกกล้องขึ้น ถ้าแกเป็นลมตอนนี้จริงๆนะ กูจะถ่ายคลิปลงพร้อมเพลงประกอบดราม่าเลย บอลรีบโวย เฮ้ย เพื่อนกันนะเว้ย ทีนั่งไขว้แขนพยายามทำตัวนิ่งๆ แต่เหงื่อซึมเต็มขมับไปหมดไมค์เห็นก็หัวเราะเบาๆ นึกว่าคนมั่นหน้าอย่างนายจะไม่ตื่นเต้นซะอีกเนี่ย สิ ทีรีบหันขวับทันที ใครบอกว่าฉันตื่นเต้น แค่ร้อนต่างหากล่ะ ก็เหงื่อนายมันเต็มหน้าอยู่เนี่ย นี่มันอากาศร้อนต่างหาก เพื่อนทั้งกลุ่มหัวเราะกันครึกครื้นจากที่บรรยากาศ ตึงๆก็เริ่มคลายลงเล็กน้อย ถึงคิวกลุ่มนำเสนอโปสเตอร์ขนาดใหญ่ถูกนำไปติดหน้าห้อง ฉายคลิปวิดีโอที่ปาล์มตัดไว้อย่างมืออาชีพ ในคลิปมีทั้งภาพสัมภาษณ์แม่ค้าตามร้านค้าต่างๆ ได้เห็นความวุ่นวายตอนทำงาน และช็อตหลุดๆที่ปาล์มแอบแทรกไว้แบบฮาๆ เสียงหัวเราะดังขึ้นทั่วห้อง ตอนเห็นไมค์กับทีเถียงกันเรื่องแก้วส่วนตัวไมค์หน้าแดง นี่ แกแอบเอามาใส่ในคลิปใช่ไหม ปาล์มยักคิ้ว ช็อตฮาขนาดนี้ไม่ใส่ได้ไงเล่า เมื่อถึงช่วงอธิบายงานไมค์พูดเปิดด้วยน้ำเสียงอย่างมั่นใจ โปรเจกต์นี้เราต้องการที่จะสื่อว่าการลดถุงพลาสติกนั้นมันเริ่มได้จากตัวเราก่อน ทีพูดเสริมต่อ และก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรามีความตั้งใจกันจริง และช่วยกันลดการใช้ถุงพลาสติก กิฟต์อธิบายข้อมูลสถิติต่างๆบอลโชว์ผลสำรวจจาก Excel อย่างตั้งใจทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี จนกระทั่ง ขอถามนิดนึงครับ รุ่นพี่ที่เป็นกรรมการยกมือขึ้นถาม ในคลิปมีตอนที่แม่ค้าถามว่า เป็นแฟนกันเหรอ นี่จริงๆแล้ว ว่า ทุกคนเงียบกริบทั้งห้อง แล้วจู่ๆเสียงไมค์กับทีก็ดังขึ้นประสานพร้อมกัน ไม่ใช่ค่ะ ครับ เสียงหัวเราะถล่มทลายกรรมการบางคนเห็นแล้วยังแอบยิ้ม จากนั้นทุกคนก็อธิบายกันต่อไปจนจบ หลังจบการนำเสนอทุกคนถอนหายใจเฮือกใหญ่เหมือนเพิ่งรอดตาย บอลกระโดดดีใจ เยสอสอสอ เราทำได้แล้วโว้ย กิฟยิ้มอย่างโล่งใจ ถึงจะมีหลุดบ้าง แต่ก็ถือว่าผ่านนะใช่ไหม ส่วนปาล์มตื่นเต้นจนโล่งใจแล้วขอตัวไป เข้าห้องน้ำก่อน ไมค์หันไปมองทีก่อนจะพูดว่า ก็พูดได้ดีนี่ ทียักไหล่ เธอเองก็เหมือนกัน แหมปากแข็งจริง เธอต่างหาก แล้วทั้งคู่หันหน้าหนีกันไปคนละทาง เพื่อนทั้งกลุ่มมองแล้วก็หัวเราะเสียงดัง โอ๊ยพอเหอะ สรุปงานกลุ่มนี้ลดพลาสติกได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เพิ่มคู่จิ้นไปหนึ่งคู่แน่นอน เสียงหัวเราะดังลั่นไปทั้งห้องโถง และแม้โปรเจกต์นี้จะเต็มไปด้วยความโกลาหล แต่ในที่สุด ทุกคนก็รู้แล้วว่าการทำงานเป็นทีมไม่ใช่แค่ส่งงานให้เสร็จ แต่คือการผ่านความวุ่นวายไปด้วยกัน จนกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมตึกตักตึกตัก ตกเย็นทุกคนนัดเจอกันที่ร้านหมูกระทะหน้ามอ เพื่อฉลองความสำเร็จ และปลดปล่อยความเครียดที่สั่งสม มาตลอดหลายวัน ร้านที่คุ้นเคยในซอยเล็กๆ เต็มไปด้วยเสียงคุยกันดังลั่นไปทั่วทั้งร้าน กลิ่นหอมของหมูย่างและ ควันลอยคลุ้งอยู่รอบตัว ปูปู วันนี้ฉันจะกินให้ท้องแตกไปเลย บอลพูดพร้อมกับคีบหมูสามชั้นตักใส่จานตัวเองอย่างไม่ยั้งมือ ให้มันสมกับที่ปั่นงานจนลืมวันลืมคืน ฮ่าฮ่าฮ่า กิฟหัวเราะ เออ มากินให้พุงกางกันไปข้างถือว่า โปรเจกต์นี้เป็นการให้รางวัลร่างกายตัวเองแล้วกัน เสียงทุกคนหัวเราะ ตามตามกัน พอความหิวเริ่มลดลงบรรยากาศก็เริ่มอบอุ่นขึ้น เมื่อต่างคนต่างเริ่มพูดคุยถึงความรู้สึกหลังจบ โปรเจกต์ กิฟพูดขึ้นด้วยรอยยิ้ม 0 ถึง 0 ฉันดีใจนะ ที่พวกเราได้ทำโปรเจกต์นี้ด้วยกัน โคตรมีความสุขเลยเว้ยถึงจะเกิดเรื่องวุ่นๆกันไปบ้างก็เถอะ แต่สุดท้ายก็เสร็จทันส่ง final จนได้ ใช่ ไม่เห็นด้วย ยิ่งตอนโดนถามว่า เป็นแฟนกันเหรอ นี่ฉันแทบจะกรี๊ดในใจเลย ทันใดนั้นทีที่กำลังคีบกุ้งเข้าปากก็หยุดชะงัก หันไปมองไมค์ไม่ใช่หรอไง ทีเลิกคิ้วขึ้นนิดยิ้มมุมปากอย่างกวนประสาท ไม่ใช่เฟยไมโวย ฉันไม่ได้พูดว่า ใช่ นี่คือเรื่องจริงเว้ย ก็แล้วทำไมต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นด้วยล่ะ อย่ามาตลกได้ป่ะ ไมเริ่มหน้าแดงขึ้นทีละนิดปาล์มยิ้มเจ้าเล่ห์พลางกวาดสายตามองค์ไมกับทีสลับกันไปมา นี่ฉันก็สงสัยมานานแล้ว นะ ทำไมพวกแกสองคนถึงได้ชอบหาเรื่องป่วนกันขนาดนี้อะ เออ นั่นดิ กิฟเสริมขึ้น เหมือนสนิทกันจนต้องหาเรื่องมาเถียงกันตลอดเลย ไมรีบหันไปหาปาล์ม อะไรเล่า ก็คนมันน่าหงุดหงิดเองนี่ เธอโต้ตอบอย่างรวดเร็ว ทีทำท่ายกไหล่ ก็คนมันชอบหาเรื่องเอง พูดจบก็หันไปปิ้งหมูต่ออย่างไม่สะทกสะท้าน เฮ้ย กินกินกิน บอลรีบพูดแทรกขึ้นเมื่อเห็นหมูในเตาเริ่มเกรียม หมูไหม้แล้ว ทุกคนรีบคีบหมูออกจากเตาอย่างวุ่นวาย ก่อนจะกลับมาหัวเราะกันอีกครั้งกับความโก๊ะของตัวเองหลังความวุ่นวายเล็กๆ บนโต๊ะกลับสู่ความสงบไมค์หันไปมองทีที่กำลังก้มหน้าก้มตาคีบหมูออกจากเตาความรู้สึกอบอุ่นแปลกๆเริ่มก่อตัวขึ้นในใจอีกครั้ง โอย เขินเหรอ กิฟแกล้งแซวไมค์ทำหน้ามุ่ย แต่กลับมีรอยยิ้มบางๆซ่อนเอาไว้ ส่วนทีแม้จะไม่ได้พูดอะไร แต่รอยยิ้มบางๆก็ยังคงติดอยู่บนใบหน้าของเขาเช่นกัน เสียงหัวเราะดังลั่นร้านไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายแล้วโปรเจกต์นี้จะได้คะแนนเท่าไหร่ แต่สิ่งที่แน่นอนคือพวกเขาได้ทำสิ่งที่สำคัญกว่านั้นไปแล้ว พวกเขาได้สร้างมิตรภาพ และความทรงจำที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ซึ่งจะไม่มีวันลืมเลือนไปอย่างแน่นอน ตึกตักตึกตัก ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ